หล่อ
อะไร
หล่อมาก
ทำไมเขาฉีดยาเธอแต่เขาเป็นกล่องนึงอ่ะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
เออ เอามาเถอะครับเจฟ
เจฟค่ะวันนี้ค่ะงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ฮอนด้าเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ก็ วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นตู้
พรีเซนเตอร์
นี่หล่อแล้วตลกอีกเออ
เอาเลยละเอาเลย
เออ
อาไป
พรีเซนต้า
อ่า
พรีเซนเตอร์
อ่าตลกได้นะเนี่ย
แต่ว่านอนมาอันนี้นอนมา
ครับผม ไม่ได้นอนครับผม คือเมื่อกี้ไม่ได้ตัดจะเล่นมุกครับผม
เออ
แต่ว่าก็ได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Honda Giorno Plus อีกปีนึง
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับตัวเอง
เออ
แล้วก็จะมีตัวเราสองคนใน ad นี้ใช่
มิติใหม่เหรอคะ
คือมีเราสองคนใน ad
อ่า
ใช่ในชุดที่แตกต่างกันเลย
อ่ารุ่นนี้เป็นไงฮะฮอนด้า
ก็เป็น Giorno Plus ที่ใหม่ move ขึ้น NewHigh อีกทีหนึ่งครับผมก็มีความแบบว่าจัดจ้านขึ้นในเรื่องของสไตล์แล้วก็ฟังก์ชันครับผม
อ่า อ่าสมรรถนะเป็นไงบ้างเจ๊
โอ้มันง่ายมากมันแบบทุกอย่างมันเข้าใจง่าย simple แต่ว่าคือมันนิ่งแล้วมันก็รู้สึกว่าเก็บของได้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าคือที่ผมจี๊ดใจมากคือสีของเขาอ่ะเออมันมีความแบบว่า
จริงเหรอจริงเหรอ เออเออ เออ
มันเป็นงานศิลป์อ่ะเราถ่ายรูปคู่อ่ะเขาก็สวยแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ เจ๊ชอบสีอะไร
ผมชอบสีส้ม
อ่าอ่า
สีเทา ใช่ใช่สีส้มสีเทาเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราอาจจะรู้สึกว่ามัน
เลย
match ยากใช่ไหมสีส้มอะไรเงี้ยแต่พอจริงๆแล้วว่าพอลองไปยืนข้างๆเขาดูแล้วถ่ายรูปมาเฮ้ยมันสวยเว้ยเออสีเทาสีส้มอะไรเงี้ย
เออ ปกติเจ๊เป็นคนใช้มอเตอร์ไซค์บ้างไหมจริงๆแล้ว
อะไรนะ
ปกติเป็นคนใช้มอเตอร์ไซค์บ้างไหม
ใช้เพราะว่าผมเนี่ยชอบขับไปนู่นไปนี่แบบกะขับกินลมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออมันได้
จริงเหรอ
feel แบบเหมือนเวลาที่เราขับ
เออเออ
มอไซค์เนี่ยมันก็จะมีความแบบลมตีหน้านิดนึง
เอออันนั้นช่วงไหนน่ะที่เจ๊มีโอกาสขับมอเตอร์ไซค์แบบนั้น
ผมเนี่ยไม่บอกใครหรอกเป็นช่วงที่แบบบางทีก็มืดๆเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาจริงเหรอชีวิตทุกวันนี้ยังมีโอกาสทำแบบนั้นอยู่เหรอเจ๊
มันมีความสุขมันมีความสุขที่แบบว่าเราได้เออบางทีแบบเราขับไปคนเดียวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออ
แสดงว่าเมื่อเช้าขับมา
คือย่านบ้านผมมันจะ
ขับมาจากบ้านเลย
อ่าไม่ใช่ขับมา
ใช่ก็คือเราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ต้องขี่หน่อย เออคือไม่ใช่ของผม
เขามีสตาร์ทมือนะตะกี้ไม่ถีบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ขาตั้ง
แต่ถ้าเราอยากมาตีถีบได้นะ
เช้า
อ่า
ก็คือขี่มันจะมีย่านผมมันจะมีแบบ ย่านแบบป่าเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยเออ่
อา
บ้านผมจะออกจากกรุงเทพไปอย่างเงี้ยใช่
ธรรมชาติธรรมชาติ
เออโชว์วันนี้นิดนึงมีการเอาแฟชั่นมา
ใช่ผมจะชอบ
match กับยานยนต์ด้วย
ใช่ผมรู้สึกว่าเออเป็นการคิดการเปิดตัวพรีเซนเตอร์การเปิดตัว Product ที่จัดจ้านแล้วก็เหมาะกับความเป็น Honda นะความเป็นแฟชั่นความเป็น Giorno Plus อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเจ๊ก็มีความเป็นแฟชั่นในตัวเองสูงอยู่แล้วเนี่ย
ก็จริงๆเราชอบมากกว่าเราชอบงานศิลป์ที่มันอยู่ตัวเราอ่ะมันสนุกดีมันเท่ดี
เห็นยัง
ใช่ครับผม
อ่ะฝาก
ครับผมก็ฝาก Honda Giorno Plus นะครับผมเป็น เรียกว่าเป็น the new Giorno Plus ดีกว่าแล้วก็มีความจัดจ้านด้านสีสันด้าน
เออ
functional อะไรเงี้ยใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากจะลอง มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่มีความ แบบเจ๋งในเรื่องของสีหรือว่าในเรื่องของฟังก์ชันอะไรเงี้ยอยากให้มาลองดูจริง ยังไงสกิดกันยังไง
อ่ะ
ไม่รู้เขาสะกิดอะไรกันอ่ะ
อีกหนึ่งสิ่งเลยเห็นหลายๆคนบอกว่าเราคือหล่อโลกจำ
ยังไง เฮ้ย
เออ
ความหล่อมันอะไรขนาดนี้คะ
มันโดนบันทึกไว้ในโลกแล้ว
อืม เออ
คือบางทีเราก็
อ๋อเออ
เรา act ด้วยแหละ
อ่า
บางทีเรา act เราก็หูเราก็จะดับๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้ยินแต่
เออ
เออ
คำชมเหล่านั้นมันจะก้องอยู่ในหัวเรา
คือยอมรับตรงๆว่าเราแอคอยู่แล้ว
เออ เออ
เราก็ต้องยอมรับนิดนึง
เออ
ความ
เวลาเขาบอกว่าเราหล่อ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 อะไรอย่างเงี้ย
ตัวเรา ไม่ใช่เรา act เราก็เลยหล่อ
เฮ้ยดี
เออ
ครับผม
จะมีเขินบ้างไหมเจฟเวลาคนโฟกัสเรื่องความหล่อของเราเนี่ย
ไม่หรอกก็เอาจริงๆคุณแต่ละคนมีรสนิยมไม่เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็ถ้าชื่นชอบแล้วรู้สึกว่าแบบชื่นชอบในลุคหรืออะไรเงี้ยแล้วเราทำให้เขารู้สึก
เออ เออ
happy อะไรเงี้ยก็โอเคผม
เออ
chill
นี่เวลาแบบคนมาชม
ไม่มีลุคไหนที่เจฟออกมาแล้วมีคนติงว่าลุคนี้ไม่หล่อนั่นโน่นนี่เลยทุกลุคแบบออกมาก็คนชอบ
ไงเราติด act ไง
อ่า
เออไม่ฟัง
อ่า
เราไม่ได้ฟังอยู่แล้วใครว่าเราไม่ฟัง
มาอยู่แล้ว
เออ
อ๋อแล้วคำชมเราฟัง
อ่า
เออ
อ่า
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วเราเคยมองว่าเราหล่อบ้างไหมเคยแบบอยู่บ้านมอง
อะไรนะครับ
เราคิดว่าเราหล่อไหมเออ
กระจกดูตัวเองว่าเราหล่อบ้างไหม
ถอดกระจกทิ้งที่บ้านไปหมดแล้ว
อ่าทำไม
เพราะ
เพราะว่า
ไม่กล้าส่อง
อ่า
กลัวมองทั้งวันเลย
เดี๋ยว
อันนี้ติดแอคอยู่ปะติดแอคอยู่ปะ
บอกมาเป็นขนาดนี้แล้ว
อันนี้ติดแอค
อันนี้สัมภาษณ์อะไรเนี่ย
ไอ้ติดเอ็ก ติดเอ็ก
เราเล่นครับ
เอออ่ะเจฟ ปีนี้ success มาก plan year ปีหน้าสำหรับ
ครับครับ
JeffSatur เป็นไงฮะ
จริงๆ ปีหน้าก็เป็นปีที่ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายๆ โปรเจกต์ที่ยังไม่ได้เปิดออกมาอย่างซีรีส์ของเราเอง Happy Ending ที่ตอนนี้พัฒนากันอยู่อะไรเงี้ยหรือว่ามีอีกหลายๆ
อืม อ่าฮะ
โปรเจกต์เลยที่
อืม
ตอนนี้ confirm เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยค่อยๆเปิดออกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยรวมถึง
อืม อืม
EP ที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ตื่นเต้นน่าตื่นเต้น
อืม งั้นแสดงว่างานก็คือ plan ตลอดปีปีหน้า
ก็จริงๆ ตอนนี้มีถึงปี หลายคนจะตาม festival จะรู้แล้วว่าถึงปีเดือนแบบมีนาอะไรปีหน้าแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืมอ่าฮะตอนนี้งานคิวยานยาวสุดสุดประมาณ
ยาวสุดคือปีใหม่ของปีหน้า
อ่า
ปีใหม่
ใช่
ปีนั้นก็คือ69
ใช่
69เลยเหรอ
69เลยเหรอ
ใช่ครับ
เธอจะมีโอกาสพักบ้างไหมเจฟ
การพักคือการทำงานที่เรารักคือการพักผ่อนไปในตัว
เออ
ใช่
อ่า
แล้วพักผ่อนแบบนอนอ่ะ
ก็เนี่ย
ก็นอนนิดนึง
เออ
ตอนแรกก็ได้นอนอยู่ได้นอน
เออ
เราก็แบ่งเวลาให้มันดีมันก็จะได้นอนครบ8 ชั่วโมง
เออเออ เออ
เออระวังแบบ
เออ
เคยไปเช็คแบบเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นสุขภาพใดๆอย่างนี้ป่ะ
เออ
ยังไม่ได้มีโอกาสแต่ว่าก็จะเข้าไปหาหมอเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าการนอนที่เพียงพอนะแล้วก็การกินอาหารให้เพราะบางทีเวลาที่เราตื่นสายบ้างอะไรเงี้ยเราจะลืมกินข้าวเพราะเราต้องทำงานเลย
อืม เออ
เราจะกินข้าวมื้อเดียวอย่างเงี้ยใช่
เออ
จะมีโอกาสตื่นสายด้วยเหรอ
อะไรนะ
ไม่
จะมีโอกาส
เรื่อง
กระตื่น
ตื่นสายด้วยเหรอ
กันได้ตื่นสายด้วยเออ
งานบางงาน festival อย่างเงี้ยตอน
อ๋อ
อ่า
กลางคืนอะไรเงี้ยใช่เราก็จะมีโอกาส
อ่า ช่วง
ใช่แต่ว่าเนี่ยไม่มีโอกาส
แล้วอย่าง
<laughs> ยังไม่มีโอกาส
วันนี้เป็นนกที่ตื่นเช้า
ถูก
ใช่
เข้าช่วงปลายปีนี้จะเป็นเทศกาล festival ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเฉลิมฉลองเจฟมีโอกาสได้ไปฉลองเขาไหมคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ชอบฉลองคือจริงๆเราฉลองกับหลายๆคนมาในทุกๆปีแล้วอะไรเงี้ยกับครอบครัวกับอะไรเงี้ยแล้วก็เราเพิ่งได้มีโอกาสแบบเขาน์ดาวน์อะไรเงี้ยกับแฟนๆปีที่แล้วเองอะไรเงี้ยผมว่าปีนี้ก็อยากจะมีโอกาสแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยที่แบบแฟนๆเขาอุตส่าห์มาใช้เวลาร่วมกันในช่วงปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะเจอทุกคน
เออ อันนี้คือจะเป็นยังไงฮะช่วงปีใหม่จะเข้าดาวกับแฟนคลับ
ช่วงปีใหม่ก็จะมีเขาดาวน์แหละครับ แต่ว่าก็จริงๆ ปีที่แล้วมันมีรวมพลไง ปีนี้ผมก็คิดว่าอาจจะมีอะไร
อ่าฮะ
เพราะว่าไหนๆเขามาเจอกันแล้วในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มาอยู่มารวมพลเหมือนกันมาเจอกันดีกว่า
อ่าฮะ
พูดอย่างนี้ชาวเสาเขารอแล้วนะ
อ่าเออ
ชาวเสาเขารอแล้วนะ
ก็รอมาเลยไม่
จะวันเสาร์เขารอ
มาเลย
ต้องรอมาเลย
เออ วันเสาร์ก็จะไม่ไปไหนแล้วนะ
แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ยังไม่ถึง ไม่ใช่ว่าถึงรอวันนี้นะ
เออเออแต่เราก็ทำงานหนักหนักเพื่อจะเก็บเงินไปทำซีรีส์ด้วย
ครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอาเหรอ
แหมถามด้วยหน้าตานิ่งๆ
นี่ก็ นี่เข้าใจผิดนะ
เออ
ไม่ใช่ไงเหมือนแบบเอ้ยทำงานเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่ จริง ๆ เรื่องซีรีส์เนี่ยมันมีเรื่อง ไม่ใช่ตัวผมคนเดียวด้วย มันมี partner หลาย
อืม
ๆ คนที่เข้ามาช่วยกันอะไรเงี้ยเพื่อทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเราเองว่ามันอยากจะให้มันเป็น Prestige TV หรือว่าเป็นซีรีส์ที่ดีในเรื่องทุก ๆ ด้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะทำให้มันดีที่สุดก็เลยอาจจะต้องมี partner มาช่วย
แสดงว่าเราต้องเป็นลงมือเอง
ดูเออลงลึกรายละเอียดทุกอย่างเลยเหรอเจฟ
ไม่เหมือนกับการคัดคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกอย่างทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทไปจนถึงเรื่องแบบการแสดงทุกอย่างใช่
อืมเหมือน
มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดูฟังเจฟพูดแล้วเหมือนว่า budget มัน็
ก ongoing น่าจะประมาณเกินมา 50%แล้วเกินมา
ฟังเจฟพูดแล้วเหมือน budget มันจะ เยอะอยู่นะใช้เยอะอยู่นะเออฮะ
ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเยอะประมาณหนึ่งใช่เราอยากทำให้มันเป็นงาน masterpiece เนาะถ้ามันไม่เป็นถึงตรงนั้นอะเราก็รู้สึกไม่อยากปล่อยอะแต่มันมีงานหลาย
อืม
ๆ งานมากที่รู้สึกว่าโหมันแบบไม่ได้เราก็ไม่ปล่อยเลยเราก็เสียเงินทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยได้
จะ จะดันเทียบเท่าระดับฮอลลีวูดเลยไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผม เราว่าเราเป็นสเกลที่เราทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เรามี
อืม
resource ตรงนี้
ระหว่างโปรเจกต์คุณกับโปรเจกต์คุณไหมใครจะได้เห็นอะไรก่อนกัน
อะไรมาก่อน
เพราะว่าเราแล
ไม่แน่ใจพี่ไมค์ก็
กเปลี่ยนกันอยู่
เออ
ยุ่งนะต้องรอดูต้องถามเพราะว่าช่วงนี้พี่ไมค์ก็ยุ่งก็ไม่ได้คุยกับพี่ไมค์เหมือนกัน
เออ เออ
แต่ใครต้อง
ก็รอดู
ใช่ครับ
งานเพลงหน่อย
งานเอางานเพลง
ตอนสุดท้าย
งานเพลงก็เป็น EP ภาษาอังกฤษที่ก็ใกล้จะได้ฟังกันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถ่าย MV กันแล้วใช่
อ่าฮะ
เป็นคอนเซปต์ใหม่เพราะว่าสุดท้ายเรา move on จากความเป็น Space Shuttle Number 8 ไปแล้ว
อืม
จบอัลบั้มแล้วมันเหมือนการ comeback นะ
อืม
ที่กลับมาทำเพลงโดยที่แบบเป็น direction ที่ต่างออกไปใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงมันจะเซ็กซี่ขึ้นไหมคะ
ยังเซ็กซี่ไม่พอเลยครับ
เพลง
ยังมันต้อง
พี่อยาก
เพลงหรือ
เพิ่มรีเลเวล
เห็นอะไรในเพลงผม
มันต้องเอวหวานกว่า
เพลงหรือคน
นี่
นี้ไหม
เพลงหรือคน
ก็ถอดเสื้อในทุก MV อยู่ ยังไม่มี MV ไหนไม่ถอดเลยใจ
เออ
เออ
เออ ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไง
หรือว่าจะเปลี่ยนจุด
เออไอ MV ชุด MV ตัวนี้จะเป็นยังไงฮะเจฟ
ก็ผมว่ามันก็จะมีความแบบว่าด้วยความที่เพลงเนี้ยมันจะต่างไปจากเพลงทุกเพลงที่เคยทำมาเลย จะมีความแบบว่าเป็นเพลงเร็วเพราะว่าเราเล่น festival เราก็อยากจะเล่นอะไรที่มันแบบร็อกมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรุนแรงขึ้นมาหน่อยใช่ครับ
อ่า
แล้วจะมีเปลี่ยนจุดถอดไหมคะ
เอา
อะไรนะครับ
มีเปลี่ยนจุดถอดไหมจะถอด
มันเปลี่ยนได้เหรอครับผมถอดวิกอย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณครับ
เรียกไปเสิร์ฟก่อน
ับ
ถอดเยอะเพลงนี้ก็ห่มผ้ามาเลย
พาไปเลย
ใส่